อืม
โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม
อะไรเอ้ย เอาเอาเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
Minecraft
อีกแล้วพอพอพอตายแล้วตายแล้ว
Minecraft เอาชีวิตรอด เลย Minecraft เอาชีวิตรอด
ตายแล้ว
Minecraft เอาชีวิตรอด มอด
จุกจุก
มอดนะทุกคนมอดนะทุกคนไม่โดนไม่โดนอะไรอะไรเด็กสั่งมาเด็กสั่งมากูต้องทำพี่
ไอเต้กูวิ่งไวกูวิ่งไวกูวิ่งไว
พี่เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังวะ
กินล้อกินล้อ
เฮ้ย มึงดีแล้ว
เอ้ยอะไรอะไรกินล้อ
เฮ้ยทำไมมึงเร็วจังวะเฮ
ผม้มีรองเท้ากระดูก
ย ก็ตามนั้นนะทุกคนเราไม่สามารถที่จะวิ่งตามพี่เฟรมเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ไปปั๊มน้ำมันเห็นอะไรปะเห็นอะไรปะ เอ๊ะ อย่าอย่า
อะไรอะไรอะไรมึงตายมึงตายมึงตาย ไอ้ไม่โดนไม่โดน
จบ มึงมาดิมึงลงมาดิ
มึงตายมึงตายโธ่ โอ้จบแล้วทุกคนเราไม่สามารถที่จะไล่ล่าเขาได้แล้วทุกคนเรายอมก็ได้
เออให้กูรอดสักให้กูรอดก่อนนะ
ไอ้ มึงทำได้ไงวะ
อะไรวะ
โอเคทุกคนก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมเราบอกว่าเราจะทำรันเวย์เครื่องบินซึ่งตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกัน
ใช่
ซึ่งหลายคนบอกพี่เวฟครับเมื่อวานมึงลงคลิปอะไรไปก็คือ
เออ
คลิปนั้นเนี่ยอาจจะบ่งบอกว่า เมื่อวานฝนตกนะฮะใช่ก็คือนัดพี่เอกนัดพี่เฟรมนัดพี่ม่อนนัดทุกคนไว้อัดคลิปอยู่แล้วนะฮะแล้วก็
ใช่ครับผม ใช่
กว่าจะนัดพี่เอกเนี่ยก็จองล่วงหน้าวันสี่ปีครับผมใช่ก็พอพี่เอกมาปุ๊บ
โอ้โหมันขนาดได้เหรอ
ใช่คือแบบเอกเนี่ยเขาเป็นคนที่หยิ่งมาก คือกว่าจะมาเนี่ยก็ห้าทุ่มนะฮะพอเอกมาถึงปุ๊บคำแรกเนี่ยผมพูดกับเอกเลยคือคำนี้พี่
อ๋อดังอย่างเงี้ยแหละ ทำไมวะ
ออกไปจาก Discord กูฝนบ้านกูตกอัดไม่ได้
เฮ้ย
นั่นแหละฮะทุกคนมันก็เลยทำให้ผมแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยว
กูก็ว่าอยู่มันไม่อ่อน
แล้วกูจะลงคลิปอะไรวะเด็กจะต้องมาทวงแน่เลยก็นั่นแหละฮะก็ตามสภาพครับผมก็คลิป
ใช่ ก็ต้องลงละครใบ้ไปก่อนนะทุกคนนะมันก็ต้องได้แค่นั้นแหละจริงๆอืม
คลิปที่ผมลงไปให้ เออลงละครใบ้นะไม่ได้เปิดไมค์ฮะผมใช่ไมค์ก็เลยอาจจะไม่มีฝนตก
ใช่ อืม
<laughs> มา วันนี้เนี่ยครับผมผมรู้แล้วเราจะไปทำอะไรกันดีพี่เฟรม
ทำอะไรไม่ทำเครื่องบินของพี่ก่อน
เราจะไปสำรวจโลกไว้พี่เราจะไปตามล่าหาปราสาท
อ๋อนึกว่าหาวันพีซ
ใช่เราจะไปหาวันพีซด้วยซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปหาปราสาทกันเราต้องการปปราสาทมันดู
โอ้โห อืม
เฮ้ยของแคล้วใต้น้ำสาม เดี๋ยวเราจะไปหาปราสาทเพื่อเอาฟองน้ำกันไว้ทุกคน
กระจกแล้วก็เลตอน
<laughs> เราต้องการฟองน้ำอ่ะพี่เฟรมคุณเข้าใจใช่ไหม
จะเอาไปทำไมอะฟองน้ำอะคุณ
ของแคล้วใต้น้ำสามโอ้โหโคตรดี เดี๋ยวเราต้องหาเดชาร์จหมวกให้ได้คือผมต้องการฟองน้ำไปเพื่อ
โอ้อันนี้ เพื่อหยัง
เอ่อ ทำบ้านใต้น้ำพี่
ว้าวทำบ้านใต้น้ำได้เหรอ้ทุกคน
เย แล้วไอ้นี่ไงเราจะมาทำ
เฮ้ย เออเราต้องทำแล้วเนี่ย
อาณาจักรใต้น้ำกันไว้ทุกคนซึ่งเราต้องการใช้ฟองน้ำในการทำแต่ว่าก่อนไปเราต้องเอาเอ้ย
ใช่
จำได้ว่าฮออยู่โลกมังกรอันนึงนี่ป่ะ
ต้องไปทำอะไรโลกมังกรนะ
ไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่ผมจำได้ว่า
ได้แล้ว
มันมีฮอลำหนึ่งที่เราไปจอดไว้ที่โลกมังกรไว้ใช่มาพ่เฟรมเดี๋ยวผมขอทำหมวกหายใจใต้น้ำก่อนนะพี่
โอเคี หืม ได้เลย
เราจะทำเตรียมของอะอะไรนะ
เฮ้ยพี่ยังไม่มีเลยอ่ะ พี่ยังไม่มีเลย
เอ้ยพี่เฟรมพี่เฟรมคราฟเครื่องบินด้วยลำหนึ่ง
เออใช่ใช่พี่กำลังคราฟอยู่ตอนนี้
เออคราฟคราฟเครื่องบินด้วยทุกคน
พี่จะคราฟสีเขียว
เราจะทำการลุย <laughs> คือก็มีหลายคนบอกว่าพี่เวฟครับมึงเอาสองนาทีกูคืนมาก็อยากจะบอกว่า I am the sorry นะฮะเนื่องจากว่า
<laughs>
คือกูไม่มีคลิปจะลงอ่ะทุกคน
เออมันก็ต้องลงแบบนั้นก่อนแหละ
คือ คือเราไม่มีคลิปจะลงอ่ะทุกคนเออแล้วก็นะครับผมก่อนอื่นเลยนะพี่เวฟขอแนะนำก่อนว่าไปหาคลิปหมาป่าดูนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ถึงหมื่นไลค์ด้วยแล้วกันเนาะหลายคนขอมาแบบพี่เวฟครับขอหมาป่า
ใช่ ถ้าอยากดูอีกนะ
part สองหน่อยพี่ขอหมาป่าหน่อยนะครับแต่ว่าไลค์ยังไม่ถึงผมก็ยังไม่อยากจะลงให้นะเนื่องจากว่าไม่มีกำลังใจ
เออเนี่ยไม่มีใครไปกดไลค์เขาบ้างเลยวะ ว่าเองเนี่ย
เออแบบคนดูเป็นแสนนะคนกดไลค์แปดพันเย้ย
ไม่ได้เรื่องเลย เออ โอ้โห
ทำไมวะ มือเป็นมือเป็นง่อยยังกดให้กูไม่ได้โอ้โห
เดี๋ยวนะคนดูเป็นแสนด้วยเหรอแปดพัน
เออคนดูเป็นแสนคนกดแปดพัน
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
<laughs> คือแบบ
ไม่ช่วยกันกดไลค์เลยเนี่ย
ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะก็คือดูทุกคลิปพี่เวฟก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะคือมึงมีปัญญาเลื่อนหาคลิปพี่ได้เนี่ยก็แค่เอานิ้วอะแปะนิดเดียวอะทุกคนมันไม่ยากขนาดนั้นหรอกมั้ง
ใช่ อืม
<laughs> มัน
กดทีเดียวเองอ่ะ
เอ่อ channel เรานะครับผมไม่ใช่ลุงกินน้ำนะฮะที่จะชี้แล้วนิ้วนิ้วกุดอะเออไม่มี
โอ
ก็สามารถเอ่อกดให้เราได้เรื่อยๆเลยนะฮะก็
้ เออกดอะไรกดอะไรกดอะไร
กดกดไลค์กดไลค์ใช่กดไลค์อย่างเดียวก็ได้ฮะอืมแล้วก็กด
โอ้ กดไลค์ไม่ได้กดรักได้ไหมครับ
กดไลค์ก็ได้กด dislike ก็ได้เรื่องของมึง
<chuckles> อะไรวะ <chuckles>
ไปเดี๋ยว ปิดก่อนศัตรูที่เป็นมิตรเอาเลเวลไปมาสามสิบเก้าไป สามเก้า เดี๋ยวเราเอาเลเวลกลับบ้านไปสักประมาณสามเก้านะทุกคน
เวฟ redstone ไปไหนหมดอะ
redstone อยู่หน้าบ้านพี่
หน้าบ้านมันทำอะไรหน้าบ้าน
กล่องหน้าบ้าน
จัดไป
ย้ำอีกทีเดี๋ยวขอใส่ชุดเกราะก่อนทุกคน
กลัวหายเลยว่าไว้หน้าบ้านเนี่ย
รู้สึกเจ็บ <laughs> โดนโดนในตัว Enderman ตบรู้สึกเจ็บและหนักหน่วงมากอะไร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 แล้ว
ไหนวะ เสียงดังเสียงดัง
มา นั่งกินต่อ เราต้องการตบไอ้พวกเอ่อ monster หน้าโง่ไปเรื่อยๆอ่ะ อ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ มาโอ้โหเลเวลพังพลู เลเวลพังพลูเดี๋ยวว่าไปสักวันสามสิบเก้าเลเวลนะทุกคนมันจะได้ enchant ได้หลายรอบ พอเรา enchant ได้หลายรอบแล้วเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ในการหาหายใจใต้น้ำได้มากขึ้นนะฮะ
นี่เวฟเวฟ
ว่าอุ้ย
ปิดเสียงพวกเรือพวกอะไรยังไงวะให้มันเบาลงอะ
เอ่อปรับเสียงเรือให้ไปที่ตั้งค่าพี่
แล้วก็
เสียงพี่
อ่ะฮะ
แล้วก็ไม่รู้พี่เลือกเอาเองเลย
เอาจบละกูปิดก่อนดิลองปิดก่อนดิ
<laughs> เลือกทีละอันอ่ะผมเดาว่าน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตรหรือไม่ก็บล็อกอ่ะพี่
อ๋อโอเคได้ละได้ละ
ลองลองดิ
ได้ละได้ละ
มันคือไหน
อ่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตร
เอออันนั้นแหละประมาณ
มันเป็นสิ่งมีชีวิตเลยเนี่ยเพิ่งรู้
ไม่คือการทำ
อ๋อ
mod มันต้องใช้แบบนั้นไง เออสมัยก่อนตอนที่ผมอยู่ลอนดอนเนี่ยผมค่อนข้างที่จะรู้เรื่องการทำ
อ๋อ
mod เยอะพี่ ใช่
โอ้ลอนดอนเดี๋ยวมึงไปตอนไหน
ใช่ผมอยู่ลอนดอนตอนนั้นผมอยู่กับมิสเตอร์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 มอนพี่
นึกว่ามิสเตอร์ซาตาน
มิสเตอร์มอนเนี่ยเขาเป็นคนที่แนะนำเรื่องการทำ mod ให้กับผมพี่ ใช่ผมก็เลยตอนนั้นผมอยู่ลอนดอนประมาณสัก
อ๋อ
สี่ห้าปีนั่นแหละ ไม่คิดจะแก้อะไรเลยเหรอ
เออเวฟ
ไม่คิด
เดี๋ยวไม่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 กูงงตรงที่ว่า
ไม่ไม่คิดจะแก้อะไรที่กูพูดไปเลยเหรอคือมึงจะเงียบอ๋อแล้วก็ very good ไปกับกูเนี่ยนะ
อ๋อ <laughs> ไม่กูงงกับที่ว่าตอนแรกขับขับอยู่เว้ยลดเสียงปุ๊บเสียงหายไปแล้วใช่ป่ะเออพอเพิ่มเสียงปุ๊บเสียงไม่กลับมาเสียงหายไปเลยอ่ะ
อ้าว เยี่ยมฮะ very good
โอเคมันต้องลงเรือมันต้องลงก่อน
อ๋อไปไหม
เออ
เราได้เลเวลสามสิบเก้าเราเราต้องการ enchant หมวกให้ได้หายใจใต้น้ำนะทุกคนตอนนี้เรามี
เออใช้พี่ด้วยใช้พี่ด้วย
มึงใครอ่ะ
เอาไอ้กูเฟรมไง
มาเอาเองพี่
เฟรมไงจะใครล่ะโอ้ขับเครื่องบินอยู่
ไม่มี เออมาเอาเองมาเอาเองอ่ะไม่รู้จัก
ตายแล้ว
craft ตั้งแต่ part ก่อนเนี่ยมึงก็งี้แหละ
โอ้โห
โถ่เอ้ย
part นี้ผมเนี่ยต่อเรือไอ้ต่ออะไรนะไอ้เนี่ยเรา
มาทุกคน ถอดเอาหมวกดิ
ปุ๊บปุ๊บ
คงทนอย่างเดียวเยี่ยมเลย
สุดยอดเลยครับพี่
ธาตุน้ำป้องกันสามเยี่ยมเลยฮะ กูจะ enchant ยังไงให้ได้หายใจใต้น้ำไปเนี่ย
อืม
enchant ยังไงเอาเอานี้มา ทำไมได้ยินเสียงเรือ อันนี้ปึ๊บ
นี่ไง
ประสิทธิภาพป้องกันเอ่อผมว่าเรารีด้วย ร
โอ้ไปีรีมันทำไม
แล้วก็ ป้องกันธาตุน้ำของพี่แต่มันไม่ได้หายใจใต้น้ำว่ะ
โอเค
ทำไงดีวะ
ป้องกันธาตุน้ำเหรอ
มันมีมันมียาที่ทำให้เราหายใจใต้น้ำได้ไหม
ธาตุน้ำนี่ทำอะไรได้ อ่าน่าจะยากมั้งลองลองเอ้ยมันไม่มีดิใช่ปะ
ยาหายใจเฮ้ยมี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 หายใจใต้น้ำมี
เออโอเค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 ดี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 
ยาหายใจใต้น้ำนะครับดูเหมือนว่าเขาจะทำโดยการใช้
เดี๋ยวเกือบแล้วกู
ปลาปักเป้า
ปลาปักเป้าเหรอ
ใช่ปลาปักเป้าพี่
เดี๋ยว อืม
หูด Nether แล้วก็ปลาปักเป้า อ๋อโอเค
ปลาปักเป้าแถวบ้านเราน่าจะมีเยอะอยู่อ่ะพี่ว่า
อะไรนะ
ปลาปักเป้าแถวบ้านเราน่าจะมีเยอะอยู่
มึงจะไปหาที่ไหนอ๋อมันตกปลาได้ป่าวะปลาปักเป้า
ใต้บ้านเราเนี่ย
หรือว่าเราจะต้องเป็นชาวประมง
เออ
งม
สีเขียวมะนาวพี่หายไปไหน
งม ปลาปักเป้าลูกพ่อไม่เจอเลยว่ะพี่
จบแล้ว
ปลาปักเป้าเจอแต่ปลาปลาอะไรวะเนี่ย ปลาปลาอะไรไม่รู้
ปลาอะไรปลายู
เราต้องหาปลาปักเป้าให้เจอ
<chuckles>
ไอ้ปลาปักเป้ามันเป็นปลานี่นะมันเป็นปลาที่ตัวเล็กมากเลยนะ
อ๋อ ใช่ไอ้ใต้น้ำมันก็มีไม่ใช่เหรอมันก็ตกปลาก็ได้
เรามีเรือไหม ตกปลาเอา
อืม
ชาติไหนมึงจะได้เนี่ยปลาปักเป้า ทุกคน
เอ้ยน่ามันแป๊บเดียว
ตอนนี้เรากำลังจะกลายเป็นชาวประมงแล้วทุกคน
จี
เราจะต้องเราต้องออกเรือไปหาปลาปักเป้าแล้วนะตอนนี้
นึกว่าปลาปักเป้ามันจะมีแบบเราเราได้พิษได้อะไรอย่างเงี้ยมันได้แบบหายใจใต้น้ำเหรอ
เออปลาปักเป้าได้หายใจใต้น้ำอ่ะพี่
โอ้ยจบแล้ว
มันอาจจะเอาพิษเอาพิษมาแก้ไง
เอาพิษมาแก้พิษมาแก้แล้วเป็นอะไรวะ
เออเอาพิษมาแก้เป็นเซรุ่ม
โอ
ใช่แล้วก็ทำให้เราหายใจใต้น้ำได้ว้าวนี่มันตรรกะของ Minecraft
้ สุดยอดไปเลยว่ะโอ้โห
เดี๋ยวนะผมว่าเราคราฟเบ็ดเดี๋ยวทุกคน เบ็ดตกปลา
มึงอย่าไปดูถูก Minecraft นะเว้ย
ไปทำไมวะ
Minecraft เป็นเกมที่ยิ่งใหญ่
เอ้ย Minecraft มันคือเกมที่ยิ่งใหญ่
เออมันมันทำสิ่งที่อ่าคนโลกความจริงทำไม่ได้ อย่างเช่นบล็อกลอยได้
เย้ย ใช่บล็อกมันสามารถลอยได้
<chuckles>
ไปทุกคนเรา enchant เอ่อเบ็ดดีกว่า
เอออัน
เฮ้ยพี่ผมมีเบ็ดให้พี่ด้วยนะเว้ย
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเรามาช่วยกันตกปรุงตกปลาก่อนเนี่ย
เหล็กสาม
โอ้โหได้คงทนอย่างเดียวมึงมาทำไมเนี่ยโอ้
ก็ไม้ไม้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม้เจอแล้ว เฮ้ย
ฉันมาทำอะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวนะ
อะไร
ผมได้ขยะพี่
อืมโอ้ได้แต่ขยะอย่างเงี้ยแหละนะ
โอ้ เบ็ดตกปลาที่ห่วยแตกที่สุดในสามโลก
หน้าตาก็ขยะเลยจะได้ขยะอีก
มาทุกคน เราจะมาทำการตกเอาปลาปักเป้านะฮะ
แล้วก็
พี่เฟรม มาช่วยตกปลาปักเป้าหน่อยพี่
แป๊บนึงพี่ขอทำนี่ก่อน
มีเบ็ดอยู่ข้างล่างนะ กุ๊ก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 อยู่ในโลกพ่อ ปักเป้าขอสักตัว
เอากี่ตัวเอากี่ตัวเอากี่อัน
ขอสักตัวตัวเดียวตัวเดียวปลาปักเป้าตัวเดียวเลย
เฮ้ยตอนมันหายใจได้กี่นาที
กุ๊ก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  แปดนาทีพี่แปดนาที
เฮ้ยแปดเลยเหรอ
เออแปดเลย
โอ้โห จัดไป
กุ๊ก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 มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วต้องมาแล้ว ปั๊บ
โอ้โห ปลาหาอะไรเนี่ย ปลามันคือปลาอย่างวะเนี่ยปลาแซลมอนดิบอ๋อแซลมอนดิบเฮ้ยพี่พี่
ปลา ปลาเนื้อเน่า <chuckles>
เอางี้นะเอางี้นะผมมีเกมมาให้เล่นเว้ย
อะไรวะ
ใครตกได้ปลาปักเป้าก่อนคนนั้นชนะ
จัดไปเอ้ยโอ้มันเข้าอันนู้นโอ้โห
ของกู อะไรอ่ะเฮ้ยปลาจุก
เฮ้ย
ผมว่าผมก็ตกใจนึกว่าปลาจะเข้าเบ็ดพี่เฟรมด้วยพี่เฟรมโดนปลาจุกกว่าทุกคนเอออะไรอะไรเอ้ยเอ้ยปลาปักเป้าของใครก่อนคนนั้นชนะคนที่แพ้มึงเตรียมตัวตายเลย
เดี๋ยวนะ กดนะ อะไรวะ <chuckles> เดี๋ยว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 ไอ้อะกูมีคงทนอันเดียวเฮ้ยมาแล้วอ่ะปั๊บเป้าโอ้ยขวดน้ำ
เฮ้ยตัวหูปักเป้าอะไรผมเห็นเป็นขวดเลยเมื่อกี้
ขวดน้ำขวดน้ำ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วปักเป้าโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยปลาแซลมอน
ไม่ไม่อันนี้ปลา ปลาอ่านไม่ออกอ่ะช่างมันเถอะ
ปลาอะไร โอ้ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ อ่านไม่ออก
แล้วไหนกูจะได้ปะเนี่ย
ปลา ปลาช่อนดิบอ่ะมันปลาค่อน
ใช่มันใช่ปลาช่อนเหรอ
ปลาขอดปลาขอดปลาเขิดอะไรไม่รู้
ปลาครัชเออปลาครัชเออปลาครัช
อ่านดิพี่ ปลาคอสเหรอ ปลาคอสอ๋อปลาคอส
ใช่เราต้องมันเป็นปลาฝรั่งโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโตนึกว่าจะได้ปลาปักเป้า
เออเดี๋ยวโหได้ปลาแซลมอนมาเฉยเลย
ปักเป้าลูกพ่อ มาเร็วปักเป้าทำไมมึงอะไรพี่เอ้ยมาแล้ววะ
เออมามา
โอ้โหอะไรเนี่ย
เอ้ยไอ
เอ้ยมึงแต่มึงต้องตายอ่ะพี่วันเนี้ย
ปลาคอส
<laughs> มึงต้องตาย
มึงอะไรต้องตาย
มึงต้องตายอ่ะพี่
ตายบ่อยแล้วมึงก็ต้องตายบ้าง
เออ เออมึงต้องตายอ่ะแน่ๆ
เฮ้ยเอาวะไปจุกไปด้วยเฉย
โอ้อะไรวะ
เฮ้ยปลาคอส เฮ้ยนี่แหละนะคือมาแล้วต้องมาแล้วปลาปักเป้าต้องมาแล้ว
ปักเป้าลูกพ่อขอแค่ตัวเดียว
เออมาแล้ว
ขอแค่ปักเป้าตัวเดียวปักเอ้ยมันจูกวนตีนมา
ไอ
ว้าฮ่าฮ่าอะไรอะไรอะไรครับอะไรครับปักเป้าลูกพ่อเอ้ยแต่ว่าแถวนี้มันไม่มีปักเป้าเกิดกูอยากรู้เหลือเกิน
้ ปลาลูกโง่ กูว่าเดี๋ยวเราลงไปใต้ทะเลแล้วไปไปหาไม่ดีกว่าเหรอวะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมันต้องมาแน่ๆเลย
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วปั๊บอุ้ย
อ่าน
อ๋อเหรอมึงเห็นรู้ได้ไงวะ
อ่านโง่ๆเฮ้ย
รู้ได้ไงวะ
โอ้โหกูตกฝั่งนี้แหละ
<laughs>
ฝั่งนั้นมันไม่หมานอ่ะ
ต้องแอบเสกก็ได้เอ้ยได้นูอ่ะเอ้ยธนูอ่ะ
เอ้ยแอบเสกอะไรอะครับเฮ้ยแอบแอบเสกคืออะไรอะทุกคน อู้ได้จับ พี่พี่พี่เฮ้ยตรงฝั่งนี้กูได้ถ้วยวะพี่
ฮะ <laughs>
กูได้กูได้ถ้วยมาว่ะพี่กูต้องการได้ปลาปักเป้ามาเลยตอนเนี้ย
เหี้ย
มาถ้า
สิ่งที่เราต้องการมันไม่ค่อยที่จะได้หรอกนะ
เออสิ่งที่เราต้องการมันไม่ค่อยได้เลยทุกคน กูอยากได้ปลาปักเป้า
มาแล้วมา เหยื่อติดรัวๆตั้งแต่เว็บไปโอ้โหยอดเลย
ใช่เหรอ
เออ
ปลาปักเป้าที่เราต้องการ ปลาปักเป้ากูขอหน่อยถึงว่าจุกกูต้องไปเอาเลเวลให้ครบสามสิบแล้วมาตกปลาใหม่ปะเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำไมวะ
โอ้โหอะไรวะ กูได้แต่ขยะในท้องทะเล
ไม่ได้หรอกมันมันไม่ได้หรอกเจ๊กูเด็กไม่ได้หรอก
เออก็ดีก็ดีเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ยมึงโยนทิ้งทำไมอ่ะ
เออกูเอาเท่าทุกคน
โยนให้ทันกู
กูจะแย่งเหยื่อมึง
มึงเอ้ย
เออปักเป้าต้องเข้ากูแน่ๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วไอ้ของพี่ปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
วาย วาย วายเออมามาปักเป้ามาหากู
เราต้องแบบเราต้องกระตุกหน่อยกระตุกกดโดดโดดมันจะได้รู้
เนี่ยพอเราต้องการนะเว้ยทุกคนแม่งไม่มาคือเวลาเราไม่ต้องการโคตรจะเยอะ
ถ้วยลอยถ้วยลอย
เฮ้ยมาแล้วว่ะ โอ้ไปพี่
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวผมว่าเราต้องไปทำเบ็ดใหม่แล้วนะทุกคน
ไอ้นั่นมันก็ได้
เดี๋ยวเราให้พี่เฟรมเขาตกปลาอยู่ตรงนี้แหละว่าเราไปทำ enchant เบ็ดสักเวลสามสิบด้วยนะเออ กูตกอยู่อย่างนี้ชาติไหนกูจะได้วะเนี่ย
กูจำได้ว่าตรงนู้นมันมีเบ็ดอยู่ด้วยว่ะตรงนู้น
ตรงไหน
นู่นอะตรงที่เรา เอ่อฆ่าซอมบี้อะ
ตรงที่เราฆ่าซอมบี้มันมีเบ็ด
ซอมบี้ทะเล ใช่
ตรงที่เราฆ่าซอมบี้มันมีเบ็ด กูไปฆ่าแต่เมื่อเหิงวะ
ใช่ เออมึงนี่ไงที่ใช้ดาบตีไกลตีอะ
โอ้ เออว่ะ
น่าจะเป็นเบ็ดกากเปล่า
เออแต่ก็ช่างมันเถอะ ไปทุกคน เราต้องการไปเอาเลเวล เฮ้ยคุณได้ปลาบ้างเปล่าวะ
ยังไม่ตกเลยมาเอาเบ็ดใหม่ก่อน
เฮ้ยเอาเบ็ดใหม่มาทุกคน
เออมันต้องแบบใช้
เฮ้ยเราต้องรีบเอาเลเวลแล้วไปทำเบ็ด
สิ่งที่ดี
เราต้องได้ปลาปักเป้าก่อนใคร เราต้องได้ปลาปักเป้าก่อนใครเขาเราจะให้เขาได้ก่อนเราไม่ได้ไม่งั้นเราจะไม่ได้ประหารเขานะ เอ้ยพี่เรามี mod
เฮ้ย
เรามี mod ศพปะ
มีดิ
ศพมันโดนลาวาแล้วมันตายปะวะ
ไม่แน่ใจ
ฮึบอ่า
ทำไมวะมึงจะลงลาวา
เอามา ใช่คือกูจะโยนมึงลงลาวา
โหโคตรแย่เลย
ถ้าเกิดว่ามึงแพ้กูมึงต้องตายด้วยลาวา
ก็ได้
ไอ้ <laughs> ด่าโง่เร็วๆมาเร็วเร็วเร็วลูกพ่อขอหน่อย
นี่คือโชคแห่งท้องทะเล
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันมีโชคอีกท้องทะเลว่ะทุกคน เร็วเข้าเร็ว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 เข้ามันจะตกก่อนเราแล้วของกินของกิน
เออสามด้วย
อะไรพี่อะไร
อะไรเวฟอะไร
มันต้องเป็นของผมแล้วพี่เอ้ย
อะไรอะไร
โอ้ยโอ้ยมันต้องเป็นของผมแล้วเออมึงตีกูทำไมเนี่ยเออ มันต้องเป็นของผมแล้วพี่เอ้ย มาทุกคน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย ยังยังยัง
ไม่ได้ไม่ได้กูรู้กูรู้
ยังยัง
ยังยังก่อนยังก่อนแหมยังก่อนเนี่ยเรารีบอ่ะเราอ่ะ เดี๋ยวนะไม่ได้ทุกคนเราต้องเอาปลาปักเป้าไว้ได้ชาตินี้เราจะต้องได้ปลาปักเป้าของเขา โอเคโอเค
ไม่ได้หรอก
เลเวลเราเฮ้ยไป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 แค่นี้แหละ ไปเร็วเฮลิคอปเตอร์ลูกพ่อ
ตกอยู่นะจ๊ะ
แอ
ตกอยู่นะจ๊ะ
น เฮ้ยเวลากลับไปนะเว้ยเดี๋ยวเลเวลล่วงไปเลยเฮ้ยเวลากลับไปนะเว้ยผมอาจจะแบบได้ของดีก็ได้นะเว้ย
ไม่ได้หรอก
โชคแห่งทะเลอะไรอย่างเงี้ยเออ โชคแห่งทะเลสามเออ
คงทนอันเดียวไป คงทนอันเดียว
ฮะ เฮ้ยอะไรอะไรคงทนอันเดียวคืออะไรครับ
เฮ้ยได้หนังสืออะไรมา
เฮ้ยคงทนอันเดียวคืออะไรครับ
หนังสือคงทน
กูรีบกลับก่อนเลย รีบกลับก่อนมาถึงพวกกูโยนทิ้งกันเลยมากูจะเอาปักเป้าแล้วทุกคน
เออ
part นี้คือเทศกาลตกปลาแล้วมั้งกูว่าเนี่ย
<chuckles>
เฮ้ยโชคแห่งทะเลสามว่ะ
เฮ้ยของจริงว่ะ
มามากูหาวิวตกดีๆก่อนมาหนึ่งไปตก
เฮ้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย วู้ <laughs> บอกไอ้เว็บบอกกูยังไม่หย่อนเบ็ดลงน้ำเลย มึงมาดิมึงมาตายเดี๋ยวนี้
พี่เบมได้ปลาปักเป้าเลยใช่ป่ะ
ใช่
เออมาพี่มาเร็วมาเร็วมาครับแล้วพี่เร็ว
เอ้ยอะไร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 
นี่ไง เราได้แล้วพี่เนี่ยเดี๋ยวผมเตรียมเตรียมขวดไว้ให้เดี๋ยวพี่ขวดอยู่ไหนวะ
อะไรอะไร อะไรอะไรมึงใครอ่ะ อะไรอะไร
เฮ้ยพี่ เป็นไงเป็นไงเห็นป่ะ
โอเคเว้ยโอเคเราต้องฆ่าเขาให้ได้เราต้องฆ่าเขาให้ได้ดูดูดูมันอยากฆ่ากูขนาดไหน เออไม่ลืมไม่ลืม
พี่นี่นี่พี่พี่พี่ดูพี่เฟรมดูพี่เฟรม
อะไร
นี่นี่นี่เนี่ยเตรียมให้แล้วเนี่ยเตรียมให้แล้วเลยนี่นี่นี่
เดี๋ยวอะไรวะ
นี่นี่นี่พี่หูดหูดหูดพี่เออเนี่ยเราจะได้ไปแล้วพี่
สนใจก่อนสนใจก่อน
เราไปล่า monster ดีกว่าพี่ไป อยู่ไหนวะ หูด Nether อยู่ไหนอะ
โหอยู่นู่นเลย
หูด Nether ลูกพ่อไม่มีเลยเหรอ
มี
เดี๋ยวไปเอาหูดก่อนเอาหูดก่อน ต้องใส่หูดใส่ redstone ด้วยนะ
แค่อะไรซ่อมได้บ้างวะ ใช่
อ่ะเอาแค่นี้พอทุกคนเราจะใช้แบบประหยัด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  มานี่
กูว่าจะทำอ๋อ
เออเอาปลาปักเป้ามาพี่ปลาปักเป้ามา
ได้ได้ได้อะ
เออดีมากดีมากดีมาก
เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โห
<laughs>
หัดทำตัวมีประโยชน์เหมือนเหมือนพี่เหมือนกันน้อง
โอ้โหเอ้ย
เออ
เอ้ยมึงนะมึงเอ้ยพี่ฝากฟงหน่อยกูไปตกปลาก่อน
เออ
อุตส่าห์ได้เบ็ดใหม่มา
<chuckles> เบ็ดยังไม่ตกเลย
อย่าลืมเอา redstone ใส่นะ
ได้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 
อ่าทำเป็นขวดปลาไหมหรือว่าไม่ปลาหรือว่าดื่ม
เออขวดดื่มก็ได้มั้งไอ้ปลามันได้คู่ดิ
ถ้าเป็น เออถ้าปลามันปลาแบบปลามันจะแบ่งผมกลัวมันแบ่งเวลาพี่
ปลาได้คู่ดีกว่า เออ เดี๋ยวเอาเอา redstone ใส่ก่อนหรือว่าอะไร
เอาเอาปลาปักเป้าใส่ก่อนแล้วก็ใส่ redstone
อันนี้ใส่หูดยัง
หูดใส่ไปแล้ว
โอเค
หูดใส่ไปแล้วพี่ใส่หูดไปแล้วเหลือแค่ใส่ปลาปักเป้าพี่
เอาไปไป โอเคให้มัน จัดไป
ปลาปักเป้าแล้วก็ redstone เอาเป็นขวดดื่มอ่ะผมว่าน่าจะโอเคนะเว้ย
จัดไป ก็ดื่มมันโอเคแต่ถ้าคนดื่มมันจะได้แค่สามขวดไงถ้าโยนอ่ะเราได้สามเราได้สามเหมือนกันแต่เราปาคู่ได้
เราปลาคู่ได้เว้ยพี่แต่ว่ามันจะได้เวลาไม่เต็ม
เอ้าเหรอทำไมอ่ะ
เออคือแบบเวลามันเต็มแปดใช่ป่ะเราจะได้ไม่เต็ม
อ๋อมันจะแบ่งกันเอาเงี้ย
เราอาจจะได้เวลาแค่หกนาทีอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เวฟก็ไปตกเพิ่มอีกตัวหนึ่งดิ
เอ้ยพูดอะไรอ่ะ
<chuckles>
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วผมว่าผมเซียนผมเซียนตกปลาเก่าไม่รู้
เออ เออ เออ
เฮ้ยแต่ว่าเราใช้แค่ปู่แปดนาทีเราก็น่าจะตกว่าตายแล้วบ้าง
ใช่น่า น่าจะพออยู่แปดนาที
เออแปดนาทีเองพี่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วตอนไหนกูจะ
พี่เผื่อไว้เฉยไง
ตกได้มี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 ขวดขึ้นมายัง
เออขวด เออได้แล้วแล้วก็ใส่นี่ไป
ได้ยัง เออ
โตน
มึงทำไมไม่มาแล้วปักเป้าลูกพ่อ
เรียบร้อย เฮ้ยบุญไม่มีอย่างเงี้ยแหละ
มึงมาแต่ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้โถ่เอ้ย
ปาดอลลี่ ปาดอลลี่
ขอหน่อยดิปักเป้าสักตัวว่ายมาติดกับดักหน่อย โอ้แซลมอน
เออจริงๆเราควรทำไว้ก็ดีแหละจริงๆเพราะว่านี่ไงเราก็ต้องลงไปใต้น้ำเพื่อดำน้ำทำบ้านอยู่ดี
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ปลาปักเป้าปะวะอ๋อไม่ใช่
นี่แหละ
โอ้โถเฮ้ยเห็นไกลๆกูนึกปักเป้า ไอ้บ้า มาเร็ว
ก็
ลูกพ่อพ่อขออีกตัวหนึ่ง ได้ยังพี่แปดแปดยังแปดนาทียัง
น่าจะแปดละ
เออผมบอกพี่แล้วยังไงพี่ก็ต้องหาได้
ไม่ดูเลย โอเค แปดนาที
กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้ปักเป้าแล้ว
สวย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 
ขวดขวดขวด
ได้เรื่องบินพี่แล้วเครื่องบินพี่
โอ้โห กูได้ปักเป้ามาแล้ว ปักเป้ามาแล้ว เฮ้
โดยไม่แกะ
เฮ้ โอ้โถเอ้ย ผมก็แกล้งเหมือนกันแหละพี่ โอ้โถ
เงยบุญไม่มีอะนะคุณอย่างเงี้ยแหละ
ผมก็แกล้งเหมือนกันแหละผมก็ทำถ่าเหมือนกันแหละโอ้โถความจริงอะผมว่าตกได้อยู่แล้วออมมือให้พี่เฉยแหละ
เออทำทา ใช่เหรอวะ
เออออมมือให้พี่เฉยนี่ผมโอ้จริงนี่กูได้มานานแล้วเนี่ยมึงตายแล้วมึงแก โอ้โถ
แต่มันน่ากลัวเลยวะ
ออมมือให้นิดออมมือให้หน่อยทำมาเป็นพูดนะมึงเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงนี่แบบเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเวลไปเวลจะเอาให้ได้เลยมึงเนี่ย
เวลอะไรเวลอะไรกูพูดอะไรมึงบ้าปะ
เอ อ
โอ้โถ redstone อยู่ไหนพี่อยู่หน้าบ้านเหรอ
ใช่
ไปเอา redstone ทุกคน <laughs> เออกูได้แล้วเอ้ย redstone หน้าบ้านไม่เห็นมีเลยวะ
มันโตอยู่พี่
มึงก็ไปทำหาเลยเยอะแยะ
อ่ากู
ปักเป้าต่อฮะทุกคน
ไม่ไม่แล้วโตมันไม่มีอยู่แล้วมันไปอยู่ตรงนู้นหมดไอ้ฟาร์มฟักทองเราอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่
เดี๋ยวนะขอดูดิขอดูดิ redstone อ่าต้องการ redstone หนึ่งอันเอาไปเอาไปไปเชื้อโรคไปไปไปสามขวดอะไรอยู่ข้างหลังน่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ไปโอ้ยโอ้ย
แค่ขวดโอ้แค่นี้ต้องมาเป็นแบบแบ่งแยกกระโถเอ้ย
โอ้ ย เอ้ยทำไมล่ะครับทำไมผมหาได้มา
โอ้โถไม่อยากคุยไม่อยากคุยอ่ะโอ้โถเอ้ย
ผมได้มา เฮ้ย ดูเขาพูดดิทุกคนดูนะ
มาแล้วลูกพ่อเร็ว ขอหน่อยเร็ว ขอหน่อยเร็วเร็วเข้าฮึดฮึด
ปุ๊บ
เอ้ยผมจะได้เหมือนกันแล้วเว้ยเดี๋ยวพี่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 
หืม
ไปเตรียมออกเครื่องบินเลย
เฮ้ย รัฐนี้คงไม่พอ
เออได้แล้วทุกคน มาพี่นอน นอนนอนนอน
นอนอะไรนะนอนเลยกลางวันเนี่ยมึง
เอาเช้าแล้วด้วยว่ะ กู เออว่ะ
พระอาทิตย์อยู่ตรงกลางมึงนอนด้วยนะ เนี่ยความคิดของทุกคน
มาแล้วพี่เฟรม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เติมน้ำมันก่อน
มาแล้วทุกคน เราจะทำการ ขึ้นเครื่องบินในการตามล่าหาดินแดนที่เป็นปราสาทใต้น้ำแล้วนะฮะซึ่ง
ใช่
เหมือนกับผมเคยเจออยู่ไม่ห่างจากที่นี่อ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เดี๋ยวเขาลองขี่ไปดูหน่อยนะพี่ เหมือนมันคับคล้ายคับคราว่าเคยเจอใช่ โอ้ติดติดติด เอ้ยไปแล้วเว้ย เดี๋ยวเบาเสียงเครื่องบินกัน อ่ะ
ประมาณนี้
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้ปะ
โอ้ยโอ้ยกู
ไม่แน่ใจว่าเคยเจอหรือเปล่านะ
เฮ้ยไม่เจอหรอกไม่จริง
ปราสาทใต้น้ำ ปราสาทใต้น้ำ เอ้ยไม่มีว่ะพี่
เดี๋ยวข้างหลังเลย
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี เราขี่หาได้พี่เราขี่หาได้
สวยสวยสวย
เออออกออกบินออกบินเลยพี่ออกบินเลย รถ
นี่ก็อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ฮะ
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
เฮ้ยตามมาทันได้ไงวะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมเจอแล้ว
แน่นอน ใช่เออ
เออนี่ไง
เจอง่ายในขนาดนี้สองนาทีเจอไปเลย
โอ้พระเจ้าเฮ้ยพี่มันมีมันมี
เฮ้ยลงลงนี้ลงลงนี้รันเวย์ตรงนี้รันเวย์ตรงนี้
รันเวย์ไหนรันเวย์ไหน
ปุ๊บด
มันีรันเวย์นี่อ่ะ กูได้รันเวย์แล้วมึงรันเวย์ตรงไหนวะน่ะ
กูลงน้ำอะไรเหี้ย โอ้ยเดวินกูดิ่งลงน้ำไปแล้ว
เครื่องบินเครื่องบินเฮ้ยไหนอะหน่วยกู้ชีพมาแล้วคุณอยู่ไหน
เฮ้ยเราอยู่ใต้น้ำมาแล้ว
ส่งสัญญาณให้เราที <laughs> เดี๋ยวไม่เซียนแหละแบบไม่เซียนอยากขับอ่ะโอ้โถเอ้ย
จริงๆมันจอดได้แล้วเว้ยแต่แบบปิ้ว <laughs> มันไหลลงน้ำไป
พี่พี่พี่ เราต้องใช้ไอ้นี่เข้าไปเว้ย
เออ อะไรวะ
เราต้องใช้ไอ้นี่เข้าไปเว้ยเดี๋ยววะ นี่นี่เรือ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 เล็กเรือเล็ก
เรือ มีเรือพายด้วย
นี่เราควรเอานี่เข้าไปพี่ ถือว่าเราควรทำหลายๆลำพี่เผื่อมันแตก
โอ้
เดี๋ยวนะ
กูยังไม่มีหายใจใต้น้ำเลยอ่ะ
ฮะ
เออ
อะไร
ไม่มีหายใจใต้น้ำ
อยู่ในตัวมึงไง
เออนี่ยาหายใจใต้น้ำนี่หว่า
อะไรของเขาวะทุกคนโอ้ยทำกูใจหายใจคว่ำไอ้บ้าเอ้ยนึกว่าขวดที่โยนให้หาย
ไม่ไม่คิดตอนแรกคิดว่าแบบมันเป็นยามองใต้น้ำอะไรอย่างงี้เออลืมลืม
อ๋อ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 อ่ะโอเคทุกคนก็คลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไม่ทำหาอะไรยกเว้นตกปลานะครับผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะไปทำการบุกพีระมิดกันนะฮะเนื่องจากว่า
ใช่ไอ้ใช่พีระมิดเหรอ
เราเนี่ย ต้องการฟองน้ำพี่
ใช่พีระมิดเหรอ
มันคือบ้านของไอตัว
โอ้
เออช่างมันแล้วกันพี่ถือเรียกว่าตัวอะไรก็ช่างมันแล้วกันเนาะโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผม
เออ บ๊ายบายครับผม
เฮ้ยเฮ้ยตะดึง ตะดึง
<laughs> มันคือวิธีแย่ง
ตะดึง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 
เฮ้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้ ไปแกไปไม่เอาละ